สวัสดีคุณผู้ชมทาง เอ เอส Play นะครับต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลมังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีกสามนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ครับมาชมเกมในรอบแชมเปี้ยนลีก โซนประเทศไทย ตอนบนนะครับ วันนี้เป็นนัดที่สองแล้วครับของโซน เป็นเกมระหว่างพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับเปิดสนามเทศบาลตำบลหนองปรือครับ ต้อนรับการมาเยือนของพิษณุโลก เอฟ ซี ครับวันนี้ ให้สัญญาณนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับทีมเยือนพิษณุโลก เอฟ ซี นะครับชุดสีบานเย็นครับบุกจากขวาไปซ้ายจากทางหน้าจอก่อนครับแต่มาเชน่าข้ามหลอกมาแล้วพิเศษ เหล่งนานไปหน่อยครับแต่ว่าบนกลับมาเป็นมาเชน่าเปิดไปครั้งนี้โอ้โหแล้วจับบอลตรงนี้ซ้ำดับสองโอ้โหยังไม่ได้แต่ว่าโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับ
อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมงงกับลูกฟรีคิกเขาอยู่ เขาวิ่งหลอกกันเองหรือเขาตั้งใจนะครับจังหวะนี้ที่มาเจน่าวิ่งข้ามไปนะครับแล้วสุดท้ายแกก็มาเปิดเองครับแต่ก็เนี่ยครับโอ้โห ออฟไซด์ล้ำหน้าทั้งแผงเลยนะครับของ
เหลงเหลี่ยมเลยแล้วเปิดเข้ามาตรงหน้ากรอบหกหลาแต่โดนหูทิ้งออกไป เก็บได้ครับแถวสองนิโคเวเลสยิงลูกนี้โอ้โห บอลค่อยๆเหินข้ามคานออกไปครับ
มันเหินไปนิดนะครับทิศทางดีเลยนะครับ
แต่เปิดมาลูกนี้ ไม่ดีแล้วครับโดนตัดไปผู้ตัดสินจะให้อีกสักจังหวะหนึ่งหรือเปล่าครับจังหวะบุกขึ้นมาของพัทยาดอลฟินทางซ้ายหลุดมาแล้วยิงลูกนี้เข้าข้างตะข่ายครับสุขสันต์
อุ้ย โอ้โห
ยังไม่ได้ครับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด
โอ้โหเป็นโอกาสของพัทยาเลยนะครับแล้วอนิรุทธนี่วิ่งออกมาแล้วนะครับผู้รักษาประตูของพิษณุโลกแล้วไม่โดนบอลเลยครับ โอ้โห สุขสันต์ชิงยิงก่อนนะครับ อือหือเกือบไปครับท้ายเกมนี้ถ้าโดนไปนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ
อันนี้รถก็ยังถือว่าออกมาปิดมุมได้ดีครับทำให้สุขสันต์ยิงไม่ตรงกรอบแล้ว เป็นนั้นว่าพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดกับพิษณุโลก เอฟ ซี ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ กลับมาชมกันต่อครับทาง เอส เครับฟุตบอลมังกรฟ้าลีกหรือว่าไทยลีกสามนะครับสุขสันต์ได้แล้วแทงมา แล้วเอเมอร์สันปั๊มบอลมาได้ตบเข้ามาตรงกลางแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบค้รับเป็นโอกุสโต
โอ ย เขาล้มตัวบล็อกไว้ได้นะครับ อิมสันหลุดเข้ามาครับแซะแล้วหลุดเข้ามาแล้วเปิดเข้าในเนี่ยครับ พิเศษครับ เนี่ยโอ้โหเกือบไปนะครับอือหือ
ครับ ธีรพงษ์ เล็งแล้วเปิดไปหน้าประตูแล้วโค้งมาลูกนี้หายเลยครับเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับเป็นสุขสันต์บุญตาครับโขกมาลูกนี้
เน้นๆเลยครับ คนนี้ก็เปิดแม่นซะจริงๆด้วยครับเนี่ยครับ โอ้โดดได้สูงด้วยครับ เข้าศีรษะเต็มๆครับ
พิเศษพยายามหลอกล่อปฏิภาณอยู่พยายามไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดเข้ามาแต่ยังติดทศพรแต่จับลูกนี้แรงเกินไปครับเจ้าโปโลพิงแล้วคืนกลับมาให้อันเดหลุยแล้วกดลูกนี้โอ้โหยังโดนบล็อกออกไปได้ครับ
โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ยิงลูกนี้อือหือ
เราทุ่มเร็วทันทีครับขึ้นไปข้างหน้าให้มาเชน่าบนออกไปได้หลุดมาแต่จ่ายติดบล็อกยังได้อยู่ครับแถวสองแล้วกดลูกนี้
เอา
บอลตกพื้นแล้วโอ้จังหวะ
โอ้โห
ซ้ำไม่ได้ครับเจ้าโปโล
เจ้าเปาโลจับบอลลั่นนะครับจังหวะไม่คิดว่าบอลจะมาที่เขาอะนะครับเอาละโดนโต้กลับครับปฏิภาณครับโอ้โหตัวเร็วเลยนะครับแล้วเปิดมาสวยๆครับ โอ้โหแล้วยิงก็เป็นอนิรุทธอีกแล้วครับที่ออกมาบล็อกไว้ได้ โอ้โห
ยัง super save ครับจังหวะสุดท้ายไปโดออกุสโตยังไม่สามารถทำประตูได้ครับ
นี่ครับเป็นจังหวะที่ปฏิภาณให้ลูกนี้นี่เด็ดขาดเลยนะครับแล้ว
ตอนนี้ถือว่าอุณหภูมิค่อยๆเดือดกัน เรื่อยๆครับแต่วางมาอีกทีหนึ่งแล้วหลุดมาได้ครับแล้วไอโน
โอ้
ยิงลูกนี้หายเลยครับ
โห
ประตูที่ยี่สิบเอ็ดในฤดูกาลนี้ของเปโดออกุสโตครับ
แบบโอ้โหเต็มข้อนะครับเนี่ยครับวัสพลนั้นพลาดแล้วนะครับแล้วอนิรุทธก็พยายามจะออกมาออกมาเร็วอะครับออกมาบล็อก ทางไว้แต่ว่า เรียบร้อยครับออกุสโตใส่เต็มๆครับน่าแหมแล้วดูท่าเต้น
พิษณุโลกเหลือแค่สามคนต่อสี่คน ออกมาทางซ้าย ยุทธนา ป้ายเข้ามาตรงกลางแล้วล่อเป้าลูกนี้ยังเซฟไม่ได้แล้วล้ำหน้าแล้วครับจังหวะนี้ปฏิภาณยิงเข้าก็ไม่ได้ครับ
ล้ำหน้าตอนจังหวะจ่ายนะครับยุทธนาจ่ายให้กับเปโดรอกุสโตเนี่ยครับ หรืออิมสัน
เอเมอร์สันนะครับ
อาร์มสันครับขออภัยครับ โอ้ล้ำหน้าจังหวะนี้ครับ
โมงมาได้แถวสองยังมีแต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับเป็นอันว่าพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านเอาชนะพิษณุโลก เอฟ ซี ไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนช่วงนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ